สวัสดีครับ จะมา Open Box Jet Boat mini Jet Boat นะครับ ลำเล็กที่สั่งมา ก็เพิ่งแกะมานะครับ ดูพร้อมกันเลยนี่ มีกระเป๋านะครับ กระเป๋าเช็ด ฟองน้ำกันกระแทก เพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้นะครับ ยังไม่ได้แกะดูเลย ปุ๊บ โอ้โห ลำเล็กน่ารักครับ นี่ ก็ข้างในก็จะเป็นเซาะเซาะร่องเป็นรูปรีโมทรูปเรือเลยนะครับ เข้าร่องของเขาพอดี ด้านบนก็จะมี ตะข่ายตัวใส่ใส่ของนะครับ ก็จะมี คู่มือไขควงแท่นตั้งโชว์นะครับ สายชาร์จอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็แบต ผมสั่งเป็นแบตสองก้อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบตสำรอง อีกก้อนหนึ่งน่าจะอยู่ในเรือนะนี่ เรือก็ประมาณนี้นะครับ ลำประมาณนี้ ถ้าเทียบกับฝ่ามือนะครับ นี่นะครับ คืบนิดๆ เดี๋ยววัดตัวเรือนะครับ จากหัวถึงท้าย ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ถ้าถึงถ้าถึงปลายท่อ ถ้าถึงปลายท่อก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก เซนนะครับ นี่ก็รีโมท ตัวเล็กๆ ไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับ ก็มีแต่ทิม ทิมซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีรีโมท มีปุ่มเปิดปิดสีแดงๆตัวนี้นะครับ รีโมทใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับ แต่ในกล่องไม่ได้ให้มาก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ตัวกระเป๋ามีแค่นี้นะครับ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นกล่องกระดาษขึ้นรูปนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวเรือ เป็น ขับคนเดียวนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ด้านบนสองดวง ดูงานแน่นหนาครับ งานแน่นหนาดีนะฮะ ไม่บางไม่เปราะนะครับ เปิดตรงนี้เพื่อเปิดฝานะครับ อ่า นี่ นี่ฮะ นี่แบตอีกก้อนอยู่ตรงนี้นะครับ มอเตอร์ โอ้โหแบบลำเล็กแล้วก็มอเตอร์ใหญ่อะ คงจะจี๊ดนะครับ ปลั๊กก็เป็นปลั๊ก เจ เอส ที นะครับ แบตเป็น มีขั้ว balance มาด้วยนะครับ แต่เป็นแบตสองก้อนน่าจะเป็นลิเธียมนะครับ ไม่ใช่ LiPo นะครับนี่ เป็นลิเธียมไซส์หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือถาดลิเธียมที่สองเซลล์นะครับ เจ็ดจุดสี่ เป็นไซส์เดียวกับ สอง เอ นะครับนี่ servo ก็เป็น servo เล็กกว่าเก้ากรัมหน่อยนึงครับ กล่องชุดไฟก็ เป็นทั้ง receive แล้วก็ speed ในตัวนะครับที่ดู มอเตอร์มีตัวผ่านน้ำนะครับ มอเตอร์มีตัวผ่านน้ำ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองชาร์จแบตก่อนแล้วก็ตอน test run รอบแรก เดี๋ยวจะรวมคลิปไว้เลยนะครับ ตอนท้ายคลิป โอเคครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ตัวชาร์จเป็นอะแดปเตอร์เสียบกับอะแดปเตอร์มือถือได้เลยนะครับ ที่ชาร์จมือถือน่าจะเป็นห้าโวลต์นะครับ อ่า ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ ไฟเข้า ห้าโวลต์สองแอมป์แต่ว่าไฟออก ไฟออกชาร์จถ่านเนี่ย เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ แล้วก็แบต แบต แปดร้อย มิลลิแอมป์ก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มนะครับเนี่ย ชาร์จ balance ด้วยนะครับ ชาร์จทีละเซลล์ให้เท่ากันนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ โอเคนะครับ
I guess you're really good at saying what you suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel